คราวนี้ถ้าเราจะเขียนสมการไฮโดรไลซิสทำยังไง จะเขียนสมการไฮโดรไลซิสนะคะ เราดูเป็นเคสไปนะ ครูเขียนเคสที่หนึ่งก่อนนะ เคสที่หนึ่งตะกี้ครูบอกว่าเราได้เกลือกลาง เกลือกลางคือโซเดียมคลอไรด์ใช่ไหมคะ แสดงว่านักศึกษามีโซเดียมคลอไรด์ใน น้ำอยู่อย่างนี้ใช่ไหม หลังจากเอา หลังจากเอาไฮโดรคลอริกบวกกับโซเดียมไฮดรอกไซด์ได้เป็นอย่างนี้มานะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือ เนื่องจากมันเป็นเกลือหรือสารประกอบไอออนิกมันแตกตัวได้ เราก็จะได้ว่านะคะ เราก็จะมีโซเดียมคลอไรด์นะ มันคือโซเดียมบวกนะ บวกกับคลอไรด์ลบนะคะ เนื่องจากว่ามันเป็นเกลือกลางนักศึกษาพอมันเป็นเกลือกลางเนี่ยมันไม่สามารถที่จะทำให้เกิดการไฮโดรไลซิส ความหมายก็คือไม่เกิดไฮโดรไลซิส คือนักศึกษามีตัวอันนี้แล้วตัวโซเดียมบวกของนักศึกษาเนี่ย ก็ไปบวกกับน้ำแล้วมันไม่เกิดปฏิกิริยา คลอไรด์ลบของนักศึกษา ไปบวกกับน้ำมันก็ไม่เกิดปฏิกิริยา เขาเรียกว่าไม่เกิดไฮโดรไลซิส คำว่าไม่เกิดปฏิกิริยาคือมันจะไม่มีการแตกของพันธะ ในโมเลกุลน้ำ โอเคไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเรียกว่าไม่เกิดไฮโดรไลซิสนะ อ่า ไม่เกิดไฮโดรไลซิส ทั้งคู่เลยนะคะ อันนี้ก็ไม่เกิดไฮโดรไลซิสนะ เขียนไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นสมการการสมการไฮโดรไลซิสของเกลือกลางจึงไม่มี เพราะว่ามันเกิดไม่ได้นะคะ ตัวถัดมาสมมติว่าเป็นเคสที่สองนะ เคสที่สองของครูคือโซ แอมโมเนียมคลอไรด์นะคะ แอมโมเนียมคลอไรด์ในน้ำนะเหมือนเดิมนะคะ ได้ออกมาเป็นสารละลายแอมโมเนียมคลอไรด์ในน้ำ เราก็ต้องเขียนการแตกตัวของเกลือก่อน เราจะได้ว่าแอมโมเนียมคลอไรด์นะแตกตัวได้เป็นนะคะแอมโมเนียมบวกบวกกับคลอไรด์ลบ เนื่องจากว่าคลอไรด์เป็นไงคะ ไม่ทำปฏิกิริยากับน้ำ ดังนั้นเราจึงเอาตัวนี้ซึ่งทำปฏิกิริยาแน่นอนมาเขียนต่อนะคะ จะได้ว่าแอมโมเนียม ไอออนนะ บวกกับน้ำนะคะ เนื่องจากตัวนี้มันเป็นกรดมันก็จะให้โปรตอน ให้โปรตอนนะคะ ได้เป็น แอมโมเนีย บวกกับ ไฮโดรเนียมไอออนค่ะ เพราะฉะนั้นอันนี้คือสมการไฮโดรไลซิสของเกลือตัวนี้ ตัวนี้ไม่เขียนเพราะว่าตัวนี้ไม่เกิดไฮโดรไลซิส โอเคไหมคะ เพราะฉะนั้นครูบอกนักศึกษาว่าเกลือตัวนี้มาจากกรดแก่กับเบสอ่อน เป็นเกลือกรด เวลานักศึกษาเขียนสมการไฮโดรไลซิสนักศึกษาก็ต้องได้กรดทางฝั่งด้านนี้ จึงถือว่าเขียนได้ถูกต้อง โอเคไหม มาดูอีกตัวหนึ่งเช่นเคสที่สามนะคะ เคสที่สามนักศึกษามีกรดอ่อนบวกเบสแก่ก็คือได้เกลือเบส เกลือเบสของนักศึกษาคือโซเดียมฟลูออไรด์ เหมือนเดิมนะคะ ก็เวลาเขียนก็นักศึกษาก็ต้องเขียนการแตกตัวของตัวเกลือก่อนนะ การแตกตัวของตัวเกลือก็ เขียนเลยนะคะ โซเดียมฟลูออไรด์ก็แตกตัวได้เป็นโซเดียมบวกนะ บวกกับฟลูออไรด์ลบนะคะ เป็นไง ตัวนี้ทำไฮโดรไลซิสกับน้ำไหม ไม่ เพราะฉะนั้นเราตัวนี้มาเขียน เพราะเรารู้ว่ามันเขียนได้นะคะ เราก็จะเอาฟลูออไรด์ไอออนค่ะ บวกกับน้ำอ่ะ ได้เป็นนะคะ เนื่องจากตัวนี้เป็นเบสอ่อนนะ เพราะฉะนั้น ก็จะมีการถ่ายโอนโปรตอนอ่ะเราก็จะได้เป็น เอช เอฟ บวกกับ โอ เอช ลบนะคะ จะเห็นได้ว่าทางฝั่งด้านผลิตภัณฑ์ได้ออกมาเป็นกรดและเป็นเกลือเอ้ยเป็นเบส แล้วก็เป็นเกลือเบส โอเค เข้าใจนะ